กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบคารวะพ่อครูสมณโพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบขอโอกาสภันเตครับ เจริญธรรมญาติโยมและเด็กๆทุกๆคน วันเอ๋ยวันนี้เป็นวันที่ดีกว่าวันไหน แม้พรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้ จริงไหมสาระ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดสาระใช่ไหม กี่ขวบแล้ว อ๋อทำก่อนเนาะ ทำก่อน งั้นวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดวันที่ดีที่สุด สำคัญที่สุดดีที่สุดคือวันที่เรายังมีชีวิตอยู่ วันที่เรายังไม่ตาย ถ้าเราคิดว่าวันพรุ่งนี้วันที่ดีที่สุด คือวันเลือกตั้ง ถ้าเราตายวันนี้ล่ะ จะมีโอกาสไปเลือกตั้งไหม ก็ไม่มีโอกาสนะ เพราะฉะนั้นวันที่สำคัญที่สุดคือวันที่เรายังไม่ตาย เรายังมีลมหายใจอยู่ ร่างกายของเรายังเคลื่อนกายย้ายจุดได้ โดยเฉพาะเราสามารถเคลื่อนกายย้ายจุดมาวัด มาทำบุญมาใส่บาตรมาฟังธรรม เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ ญาติโยมและเด็กๆก็ได้ทำบุญร่วมกัน ด้วยการใส่บาตร เด็กๆเขาไม่ได้ใส่บาตรแต่เขามีจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ ถ่ายบาตรสมณะ เดี๋ยวนี้สมณะก็ไปบิณฑบาตที่หน้าวัดด้วย มีตลาดเล็กๆวันเสาร์เนาะต่อไปอาจจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่สันติอโศกก็ได้ เป็นตลาดพืชผักไร้สารพิษ เนี่ยสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ ก็เพราะพวกเราแต่ละผู้แต่ละคนช่วยกัน ฉะนั้นการที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราสามารถที่จะทำบุญสร้างกุศลได้นี่แหละอาตมาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเรามีชีวิตอยู่ เราไม่ทำบุญไม่สร้างกุศลอะไรเลยนะ เนี่ยถ้าวันเสาร์ไปไหนสาระไปห้างหรือเปล่า ถ้าสาระไปห้าง ก็ไม่ได้ฟังธรรมหรอกไปเป็นไง จะมีแต่กิเลสนะสาระนะ เนี่ยไปแล้วก็อยากได้นั่นอยากได้นี่ ให้พ่อให้แม่ซื้อให้ให้ตาให้ยายซื้อให้ แต่พอสาระมาที่นี่เป็นไงล่ะโอ้ได้ทำบุญได้ใส่บาตร ได้ฟังธรรม อันการฟังธรรมเนี่ยสร้างประโยชน์อันใหญ่หลวง เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเด็กชายอันดาเขาก็มาทำวัดด้วย เนี่ยเด็กอายุขนาดนี้นะ จะติดหลับติดนอนยิ่งนอนก็ยิ่งสุขไม่อยากลุกจากที่นอนน่ะ ปกติก็จะเห็นเพื่อนๆเข้ามานะ มาทำวัดด้วย แต่เมื่อเช้านี่ก็จะเห็นอันดา อันต่อไปถ้าอันดามา ปกป้องเดล ซันเดย์ใช่ไหม ซันเดย์ก็มาทำวัดด้วย นั่นเราเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยเราก็ต้องพากัน ได้มาทำกิจวัตรที่ดีๆโดยเฉพาะทำวัดเช้าเนี่ยนะเราได้ฝึกตื่นนอน เช้าๆเนี่ยนะ เนี่ย เราได้มาฟังธรรม ทันโตเศรษโธมนุสเสสุผู้ที่ฝึกฝนตนดีแล้วได้ชื่อประเสริฐสุด ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่เป็นหรอกไม่เรียนไม่รู้ ไม่ดู ก็ไม่เห็นไม่ทำก็ไม่เป็น มีใครบ้างโยมเก่งมาแต่เกิดทำอะไรเป็นมาแต่เกิดไม่มีหรอก ดังนั้นการที่เราเนี่ยจะเก่งอะไรเราก็ต้องฝึก จะเป็นพระอรหันต์อยู่ๆจะเป็นได้ไหม ก็ไม่ได้ จะเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ต้องฝึกฝนตนเอง ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยต้องฝึกฝนตนเอง เนี่ยช้างม้าวัวควายอยู่ๆมันจะทำงานได้ไหมล่ะ ไม่ได้เนาะ เนี่ยเด็กยุคสมัยนี้ไม่แทบจะไม่รู้จักควายมั้งอาตมาว่าเนาะ อาตมาเป็นเด็กบ้านนอก นะ โยมพ่อเนี่ยพาฝึกควายไถนา อาตมาก็จะเป็นคนจูงโยมพ่อก็จะเป็นคนไถเนาะ เนี่ยควายแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย ล้วนผ่านการฝึกฝนมามันไถนานะไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บ จับมันไถปุ๊บเป็นเลยไม่ใช่ ควายบางตัวมันดื้อ มันดื้อขนาดไหนโยม พอจับมันไถนานี่นะ มันพาเลยมันดื้อเราอ่ะมันลาก ไถนาไป ที่คันนาเนี่ย ไถหักเลยอ่ะ คันไถนี่หักเลย เนี่ยโดยเฉพาะวัวตัวผู้เนาะกำลังหนุ่มๆเนี่ยหัวแรงมันดีมากเลย นั่นกว่าจะเป็นเนี่ยไม่ง่าย พวกเราก็เช่นกัน เนี่ยมาวัดถามว่าเราต้องฝึกฝืนไหม ก็ต้องฝึกฝืน เราต้องฝึกฝืนตนเอง วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้ฝึกฝืนตนเองได้ขัดใจตนเองนั่นแหละคือเจริญแล้ว แต่เราเนี่ยไม่ได้ฝึกฝืนไปในทางที่ไม่ดีนะ คำว่าฝึกฝืนเนี่ยต้องไปในทางที่ดี ขัดเกลาตนเอง ถ้าเอาแต่ตามใจเป็นไงล่ะ เนี่ยถ้าสาระ แม่ปิ๊กตามใจสาระเป็นไง สาระจะเสียผู้เสียคนนะ ฉะนั้น แม่ก็จะขัดเกลาขัดใจสาระแล้วพี่สาวชื่ออะไรนะพี่สาว ปันปัน เนี่ยปันปันก็เชื่อว่าแม่ปิ๊กก็คงไม่ตามใจทั้งหมดหรอก ตานรงค์ก็คงไม่ตามใจหมดหรอกตานรงค์อ่ะ เนี่ย เหมือนญาติโยมที่มาอยู่วัดเนี่ย ถ้าสมณะตามใจโยมเป็นยังไงอ่ะ โยมก็เสียผู้เสียคนเนาะ นั้นสมณะก็ไม่ได้ไปตามใจอะไรหรอก แต่เราชอบคบคนแบบไหน ชอบคนที่ ตามใจเราไม่ขัดใจเรา เนี่ย โยมก็จะคิดคนนี้ดีเนาะ เขาไม่ตำหนิเราเลย เขามีแต่ชมเรา เนี่ย เราก็คิดว่าคนแบบนี้ดี จริงๆไม่ใช่หรอก เนี่ยเหมือนนักการเมืองเนี่ยนักการเมืองที่เราจะไปเลือกเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่า ใครที่จะเป็นนายกที่ดี ก็คงจะอยู่ในจิตในใจพวกเราแล้วเนาะ วันพรุ่งนี้ก็ไปทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดิน เราต้องเลือกนายกที่ดีที่สุดพรรคการเมืองที่ดีที่สุด มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะโยมนะ ถ้าโยมจะไปเอานายกที่สมบูรณ์แบบที่สุด จะรออีกกี่ชาติโยม เหมือนเราขอความยุติธรรมจากคนที่ไม่มีธรรมเนี่ยเขาจะมีให้ไหม ให้โตโต้ไปขอฮุนเซนหน่อยสิให้ฮุนเซนรับประกันว่าจะไม่มีรบครั้งที่3เขาจะมีให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยขอความเป็นธรรมจากคนที่ไม่มีธรรมะอยู่ในจิตในใจ ไม่มีความยุติธรรมเนี่ยมันไม่มีให้หรอกเหมือนอะไร เหมือนขอขนจากเต่าขอเขาจากกระต่าย เด็กๆรู้ไหม กระต่ายมันมีเขาไหมอันดา ไม่มีเนาะวัวควายเนี่ยมันมีเขาให้ แต่ไปขอมันมันก็ไม่ให้นะ ยกเว้นแต่ว่าคนไปฆ่ามันแล้วก็เอาเขามันมาเท่านั้นแหละ เนี่ยคนที่ไม่มีธรรมะคนที่ไม่มีความยุติธรรมอ่ะ เราไปขอธรรมะจากเขาไปขอความยุติธรรมจากเขาเขาไม่มีให้ เนี่ย ปลา เนี่ยพวกเราเห็นไหม ปลาดุกเนี่ยมันก็ไม่มีเกล็ด ไปขอเกล็ดจากปลาดุกมันก็ไม่มีให้หรอก ฉะนั้นเราเนี่ยต้องสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้น จากตัวเราโดยใช้ธรรมะเป็นข้อยุติ พวกเราดำเนินชีวิตใช้ธรรมะนำหน้า ใช้ศีลนำหน้าใช้ธรรมะนำหน้า อันการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เช่นกัน อันเด็กๆก็ ให้รู้ให้เข้าใจนะ อย่าไปคิดอย่าไปเข้าใจว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของเรา การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกผู้ทุกคน ไม่เว้นใครในโลกนี้ไม่เว้นเลยนะ การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคน แต่เสียดายเนาะ รัฐธรรมนูญไทยเขาจัด พระให้อยู่ในประเภทคนที่ ไร้สมรรถนภาพ โอ้โหพวกอาตมาเนี่ยนะ รัฐธรรมนูญเนี่ยนะ เขาจะไม่ให้พระมีสิทธิ์เลือกตั้งเลยโยม ทั้งจริงๆเนี่ยพระนี่แหละจะเป็นคนที่เลือกตั้ง ได้ดีที่สุดเลือกนักการเมืองที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าใครไปคิด กฎหมายนี้มาเนาะ ก็เจตนาเขาคงไม่อยากให้พระยุ่งการเมืองเพราะเขาบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องสกปรกเขาว่าเนาะ เนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่หรอกการเมืองเนี่ยจริงๆต้องเป็นเรื่องที่สะอาดมาก เพราะการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่ทำประโยชน์ให้กับมหาชนทำความสุขให้กับมหาชนและช่วยเหลือเกื้อกูลโลกนะการเมืองเนี่ย การเมืองการศาสนาเนี่ยต้องไปด้วยกัน ถ้าเอาธรรมะเอาศาสนาออกจากการเมืองแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงโยม ก็เหมือนตาแพงเนี่ยมีแขนข้างเดียวอ่ะดีไหมตาแพง มันจะไปดีตรงไหนอ่ะ ฉะนั้น ธรรมะ กับการเมืองเนี่ยก็เหมือนเรามีแขนขาสองข้างนี่แหละจะช่วยกันเหมือนศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องไปด้วยกันเอาศีลออกจากสมาธิออกจากปัญญาไม่ได้หรอก ศีลอยู่ที่ใดสมาธิปัญญาก็อยู่ที่นั่นนี่แหละ ถ้าเป็นแต่ก่อนนายแพทย์ประเวศวสีตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ท่านบอกว่าถ้าจะเอาศีลก็ต้องมาที่สันติอโศกถ้าสมาธิก็ต้องไปธรรมกายถ้าปัญญาก็ต้องไปที่หลวงปู่พุทธทาส จริงๆไม่ใช่หรอก ศีลสมาธิปัญญาก็อยู่กับศาสนานี่แหละ เพียงแต่ว่าคนจะเข้าใจแบบไหน นั้นพวกเราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาจะไปด้วยกัน เปรียบเหมือนเราล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้านั่นแหละ ต้องช่วยกัน ฉะนั้นตอนนี้เด็กๆยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เด็กๆก็ศึกษาเรียนรู้ เรื่องของการเมือง อย่าไปคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพราะถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเด็กๆนักการเมืองเนี่ยสบายเลยโดยเฉพาะนักการเมืองที่ ไม่มีปัญญา นักการเมืองที่ช่อชนนักการเมืองที่คดโกงเนี่ย ไปดูเลยพวกนักการเมืองเขาไม่อยากให้ประชาชนฉลาดนะ ผู้บริหารบ้านบริหารเมืองเขาไม่อยากให้คนฉลาดโยม ถ้าฉลาดเนี่ยเขาจะหลอกไม่ได้ เนี่ยอย่างเมื่อเช้าที่ฟังฆราวาสญาติโยมเขาเปิดใจเนี่ยเขาก็เอาเงินมาให้แล้ว จำไว้นะ ใครที่ไปรับเงินนักการเมืองมาเนี่ยก็ถือว่าทำบาปนะโยม บางคนบอกว่ารับเอามาทำบุญว่างั้นนะ เนี่ยไม่ใช่โยม เราไม่ต้องรับเลยไม่ต้องเอาเงินแบบนี้มาทำบุญหรอก เราต้องบอกเขาสอนเขาด้วย เนี่ยเหมือนบางคนเข้าใจถ้าไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่จะได้เอาเงินมาทำบุญสร้างสีมาโศกว่างั้นนะ เนี่ยโยมเห็นไหม ความมิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น เนี่ยไม่ใช่โยม อย่าไปคิดแบบนี้ ฉะนั้นการเมืองเนี่ย จะดี ก็เกิดจากพวกเราทุกผู้ทุกคน อาตมาเกิดมาชาตินี้ยังไม่เคยเลือกตั้งแม้แต่ครั้งเดียวนะ คือเกิดมาก็พออายุ นะ24ก็มาอยู่วัดเนาะ พอมาอยู่วัดมาอ้าวก็จะเลือกตั้งอะไรอะไรเราก็ไม่ได้ไปเลือกอะไรหรอกพอบวชมาก็ตั้งแต่นั้นแหละ จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่มี สิทธิ์ไปเลือกตั้งอะไร ต่อให้รายชื่ออะไรเรามีก็ตามแต่พอไปในรูปแบบเนี้ยเขาก็ ถือว่าเป็นพระ ทีนี้ ถ้าที่ศูนย์เลือกตั้งให้เลือกเดี๋ยวก็จะมีความผิดเขาก็ไม่ยอมเนาะต่อให้เรายืนยันว่ามีสิทธิ์ยังไงก็ตาม นะ แต่สำหรับพวกเราเนี่ยญาติโยมเรามีสิทธิ์เต็มที่ เราก็เลือกเลย เนี่ย อาตมาอยากให้พวกเราเนี่ย ได้ชัดเจนในเรื่องพวกนี้ เราจะไม่นิ่งดูดาย เราต้อง ขนขวาย เรื่องบ้านเรื่องเมืองเหมือนเราอยู่วัด คนที่ขนขวาย เอาใจใส่ดูแลเรื่องนั่นเรื่องนี้เนี่ย คนเนี้ยจะเป็นคนที่เจริญในธรรม แต่ถ้าใครเป็นยังไงโยมหลับไม่รู้คู่ไม่ตื่นนะ เนี่ยสีมาโศกจะเป็นยังไงก็ไม่ใช่เรื่องของฉันเนี่ยนะการเมืองก็ไม่ใช่เรื่องของฉันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอก นะมันเรื่องของพวกเราทุกผู้ทุกคนแหละเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ มากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเอง เนี่ยเหมือนเด็กๆก็เช่นกันโยมก็อย่าเข้าใจว่า ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่ลูกหลานของเราไม่ใช่ เนี่ย เขามาวัดนะ เราบอกเขาได้ก็บอก อบรมเขาได้ก็อบรม เนี่ยผู้ใหญ่ที่ดี ในวันนี้ก็จะเป็นผีในวันหน้า แต่เด็กที่ดีวันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า แล้วผู้ใหญ่จะไปเป็นผีที่ดีในวันหน้าหรือเปล่าโยม ไม่ใช่ผีที่ดีในวันหน้าหรอกเขาก็จะไปเกิดเดี๋ยวเอาสิ่งดีๆก็ไปเกิด เพราะนั้นเด็กเราเนี่ยดูเลย ทำไมเขามีน้ำจิตน้ำใจ เขามีจิตอาสานะ เนี่ยเด็กทุกวันเนี่ยโยมเอ้ยไปดูเถอะไม่มีหรอกจะมา นั่งขาดมือถือได้ เนี่ย อาตมาติดตามพระปัญญากระหรือพระปัญญากรเนาะ เป็นพระที่ไหน พระเวียดนาม ที่ไปเดินเพื่อสันติภาพเนี่ยอาตมาว่าพระรูปนี้ท่านเทศดีเนาะ แล้วก็เทศเข้ายุคเข้าสมัยมากเลย อาตมาฟังภาษาอังกฤษไม่ออกหรอกแต่จะมีคนแปลคนเนี้ยเขาแปลอาตมาฟังทุกวันเลย คือท่านเทศเกี่ยวกับเรื่องการใช้มือถือนี่แหละ ท่านพูดถึงว่ามือถือเนี่ยคือคนรัก รักมากเข้าห้องน้ำก็เอาคนรักเข้าไปด้วย แล้วก็จะเอาคนรักเนี่ยนะ แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ เนี่ย แล้วก็ชอบเปลี่ยนคนรักท่านใช้ภาษาแบบเนี้ยเนี่ยที่นั่งอยู่นี้มีใครไม่เคยเปลี่ยนคนรักบ้างยกมือขึ้น เนี่ยชอบเปลี่ยนคนรักเนี่ยตาแพงก็เปลี่ยนมา หลายคนแล้ว เนี่ยคนใช้อะไรซัมซุงมา iPhone ใช้เรียวมีใช้ อะไรก็สารพัดนี่แหละนี่คือเปลี่ยนคนรัก นะ แล้วรักมากขนาดกินข้าวก็ต้อง มีคนรักอยู่ชิดอยู่ใกล้ นี่เนาะรักจริงๆเลยแหละตื่นนอน ก็ต้องคิดถึงคนรักก่อน เนี่ยบางคนเนี่ยนะ พอตื่นขึ้นมาก็ คว้าคนรักมาเลยเนาะ เนี่ยกินข้าวก็มือหนึ่งก็ต้องเอาคนรัก ไม่ยอมพรากจากคนรักเลยท่านใช้ภาษาแบบนี้เนาะฝรั่งนี่ฟังแล้วชอบใจมากเลยนะ ขำกันใหญ่เลยนะฝรั่งอะนะ เนี่ยคือท่านสามารถเทศให้ ชาวอเมริกาฟังได้อะโยมดูอะ เนี่ยพระรูปนี้นะเนี่ยไปดูที่บ่าท่านตรงสังฆาติตรงเนี้ย โยมเห็นไหมโลโก้ตราตำรวจอะไรผู้ว่ารัฐอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยที่ท่านติดตรงเนี้ย เหมือนเข็มกลัดแต่ว่ามันเป็นตาของตำรวจอะไรเนี่ย แล้วท่านเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงคนอเมริกา และท่านจะมีเนี่ยทุกวันนี้มันก็ทำตามนะ อาตมาจะมีสมุดบันทึกสมมติว่าวันนี้วันที่7เนาะ เนี่ยวันที่7ท่านก็บอกว่า ทุกๆวันเนี่ยให้เขียนไปเลยที่เนี่ย วันนี้ฉันจะมีความสุขจะมีความสงบเย็นเนี่ยคือประมาณเนี้ย แต่ปกติเราไปไงจะเอาแต่มือถือมาก็ดูแต่ตอนเนี้ย เราลอง มาฝึกตรงนี้นะ ให้ห่างจากมือถือบ้างให้ห่างจากคนรักบ้าง เนี่ย เด็กๆเนี่ยสามารถห่างได้ วันนี้นะ เราสามารถห่างได้ทั้งวันได้ไหม เนี่ยบางคนเนี่ยเปิดตลอดเลยโยม เปิดมือถือไว้ตลอดเลย เราต้องมีเวลานะโยมนะ มีเวลาที่จะใช้มัน ไม่ใช่วันทั้งวันก็อยู่แต่กับมือถือไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย อาตมาว่าถ้าพวกเราเนี่ย ฝืนนิสัยบ้างเนี่ย ชีวิตเราจะดีนะโยม เนี่ย สาระตื่นมาเก็บที่นอนไหมสาระ อ๋อไม่นะเดี๋ยวสาระเอาใหม่นะ พอตื่นนอนมาแต่เนี่ยเก็บที่นอน เนี่ยเอาแค่ญาติโยมเนี่ยมีใครตื่นมาเก็บที่นอนบ้าง ยิ่งถ้าวันทำวัดเป็นไง เนี่ยสาระเขายกมือแสดงว่าสาระเขาเก็บที่นอนเนาะ เอาพวกเราเนี่ยบางคนเนี่ยถ้ากลางกลดนะโยมก็ไม่เก็บกลดหรอก แต่ถ้าเต็นท์ก็ไม่มีปัญหาเนาะเต็นท์ เนี่ยอย่างแม้กลางเต็นท์ทุกวันก็ไม่รู้จะยังไงเนาะถ้าที่นอนของเรา เอาแค่ที่นอนเราอะผ้าห่มเสื่อที่เราปูอะ ถ้าต่อไปเราตื่นมาเราเก็บเนี่ยคือสร้างนิสัยอะสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆเมื่อโยมสร้างนิสัยเก็บขยะอย่างเงี้ยเนี่ยเดินไปเห็นขยะเนี่ย โยมเก็บไหม นี่คือเรื่องของการเมืองนะโยม นะ ถ้าเราไม่มีรายละเอียดเหล่านี้เนี่ย บ้านโยมก็จะเป็นบ้านที่สกปรก บ้านของโยมไปดูอะ ดูได้ไหมล่ะ มันดูไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น สีมาโศกเนี่ยจะสะอาดหรือสกปรกก็อยู่ที่พวกเราทุกผู้ทุกคน ฟังครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า วัดสกปรกสัตว์นรกจะมาเกิด เนี่ยถ้าวัดสะอาดนักปราชญ์จะมาเกิด เนี่ยเข้าใจไหมอันดา เนี่ยงั้นดันดาอยู่บ้าน ก็ต้องช่วยยายจ่อยเนาะช่วยยายจ่อย อ้าว ปกป้องอ้าวตื่นมาแต่ เดี๋ยวเราต้องเก็บที่นอนเองนะไม่ต้องให้พ่อแม่หรือใครมาเป็นภาระให้เราเสื้อผ้าถ้าซักเองได้ก็ซัก นี่ แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เนาะมีเครื่องซักผ้าคนก็จะซักมือไม่ค่อยเป็น อาตมาเนี่ย ซักใช้อะไรโยม ใช้เท้าซัก แล้วซักก็ต้องซักใต้ต้นไม้ด้วยนะ เนี่ย เวลาส่งน้ำก็ไปส่งน้ำใต้ต้นไม้แต่ตอนนี้ส่งไม่ค่อยได้เพราะยุงมันเยอะ เนี่ยก็ดูเหมือนกันว่าถ้าช่วงไหนที่ยุงมันไม่เยอะก็จะส่งน้ำใต้ต้นไม้ซักผ้าก็จะซักใต้ต้นไม้ คือน้ำเป็นสิ่งที่มีค่า ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การที่เราเนี่ย จะรู้ว่าอะไรมีคุณค่ามีสาระมีแก่นสารก็เกิดจากการที่เรามีปัญญานี่แหละ อย่างตอนนั้น ปิ๊กเขาไม่ให้ตั้งชื่อให้เนาะ อาตมาจะตั้งชื่ออะไรให้ดี เลยตั้งชื่อให้สาระ เด็กหญิงสาระเพราะอยากให้เขาเป็นเด็กที่มีสาระไง สาระแก่นสาร เนี่ย สาลีวันนี้เขาไม่มาถ้าสาลีเขาบอกเขาชื่อ สาระแท้ เนี่ยสาลีนะ เขาตั้งชื่อให้กับตัวเขาเองว่าสาระแท้ เอาแล้วพวกเราไม่ได้ชื่อสาระแล้วมีสาระไหม มีถ้าไม่มีสาระไม่มาอย่างนี้หรอก เนี่ย ป่านนี้พวกเราก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้ นั้นจำไว้ในเด็กนะ ต้นไม้เนี่ยมันมีแก่น เนี่ยต้นไม้ที่มันมีค่า มีมูลค่าอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะมีแก่น ชีวิตคนก็เช่นกัน ชีวิตคนเนี่ยถ้าปราศจากสาระ ชีวิตเราไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เด็กๆเห็นหมูไหมเด็กๆหมูที่มันมีมูลค่ามันมีราคามากเพราะอะไร เพราะเนื้อเยอะแต่ถ้าลองปกป้องเนื้อเยอะเป็นไงอ่ะ โอ้โหเดินทีก็ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายถ้าตอนนี้ปกป้อง100 กิโลเนี่ยนะ มันไม่ได้มีมูลค่าหรอกแต่มันจะมีแต่โรค จำไว้เด็กๆนะ อย่าอ้วน สาระจำไว้นะอย่าอ้วน รู้ไหมอย่าอ้วนเนี่ยต้องผอมแบบพี่ปันปันเห็นไหม การที่อ้วนก็เพราะว่า เราไปกินเก่ง เนี่ยเคยเห็นหมูไหมที่มันอ้วนเพราะมันกินเก่งกินเก่งแล้วมันก็นอน เคยฟังกลอนของครูบาอาจารย์ สงสารแต่หมอนกลัวขาดสองท่อนเพราะนอนขยันกินนอนกินนอนจนหมอนเป็นมันความรู้สักอันหนึ่งก็ไม่มีฉะนั้นพวกเราคิดดูให้ดีอย่าเกียจอย่าคร้านการงานหน้าที่ภาคเพียรเรียนดีจะมีวิชาถ้าไม่ภาคเพียรไม่เล่าไม่เรียนกินแล้วนิทราเหมือนดังสุกรเขาตอนอันทาอ้วนท้วนดีหนาเพราะกินแล้วนอน เป็นประเภทบังออนเอาแต่นอน เนี่ยแต่ก่อนโตโต้กี่กิโลโตโต้ โอ้88 โลเนาะ ทุกวันนี้ โอ้เหมือนกันนะ เนี่ยต้องเอาผอมแบบโยมอนุภาพตาแพงเนี่ยไปไหนว่องไวปราดเปรียว เนี่ยเอาโยมดูสมณะที่นี่มีอ้วนไหมโยม เนี่ยสมณะที่นี่ไม่มีอ้วนหรอกมีแต่สมณะผอมเนาะ เนี่ยช้างพีฤาษีผอมไง ฉะนั้นพวกเราก็เช่นกัน นะอย่าไปสะสมเนื้อเนี่ยมัน จะมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ให้เราเนี่ยผอมไว้ก่อน นะ แต่ไม่ใช่ผอมแบบขี้โรคนะไม่ใช่นะ เนี่ยเราผอมแบบแข็งแรง เนี่ย นะ อาตมายังให้พวกเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีสุขภาพจิตวิญญาณดีสุขภาพกายดี เราก็จะได้ทำบุญสร้างบารมีเนาะ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ สัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้สะอาดให้ผ่องแผ้วให้บริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องใส่ใจเนาะ จบด้วยบาป7ประการในทัศนะของมหาตมะคานธี ในฐานะที่วันพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้ง พวกเราทุกผู้ทุกคนก็ รักประเทศชาติด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราอยากจะได้นักการเมืองที่ดีนายกที่ดี แต่ถ้าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยการเมืองมันดีไม่ได้หรอก หนึ่งเล่นการเมืองโดยไม่มีหลักการสองหาความสุขสำราญโดยไม่ยั้งคิดสามร่ำรวยเป็นอกนิษฐ์โดยไม่ต้องทำงาน สี่ความรู้มหาศาลแต่ความประพฤติไม่ดีห้าทำการค้าขายโดยไม่มีหลักศีลหลักธรรมหกวิทยาศาสตร์เลิศล้ำแต่ไม่มีธรรมแห่งมนุษย์เจ็ดบูชาสูงสุดแต่ไม่มีการเสียสละ นี่คือบาป7ประการในทัศนะของมหาตมะคานธี นั้นนักการเมืองทุกวันเนี่ย เขาบอกพวกเราว่ารักประชาชน ทำเพื่อประเทศชาติ จริงๆไม่ใช่หรอก เขาทำเพื่อ ตัวเขาเองครอบครัวของเขาเองพรรคพวกของเขาเอง เขาไม่ได้ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงเขาฝากไว้เพียงเท่านี้เจริญธรรม